สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ทำสแตมป์การกดแชร์ ขอบคุณจริงๆมากๆจากใจที่มาแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ รับไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline ที่ดีนะคะ Random ของเราค่ำคืนนี้นะคะ เราจะมา ดูซิว่าคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสของคุณคือใครนะคะ เราจะมาทอยลูกเต๋าด้วยนะคะ ว่าคุณจะได้เจอเขาในช่วง เดือนไหนนะคะ เลขอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสของคุณคือใครนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงนะคะทุกๆคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาส ขอทราบพลังงานด้วยค่ะ The Magician นะคะ คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสของคุณคือคนที่เก่งมากฉลาดนะคะ มีความรู้รอบด้านเลย มีไหวพริบดี ปฏิภาณที่ดีมากๆ เป็นคนที่รู้เท่าทันคน รู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็อาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็ มีความรู้มีความสามารถมากๆเลยนะคะ เป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารได้จริงๆนะคะ นักธุรกิจหนุ่มที่มีความชาญฉลาดมากๆเลยก็ได้นะ ผู้บริหาร ที่มีความฉลาดมากๆก็ได้นะคะ และเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ เป็นไปในทางที่ดีเยี่ยมมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปยังไงนะคะ และความสัมพันธ์ที่ดีควรจะต้องดำเนินแบบถูกต้อง ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ทั้งการกระทำคำพูด เพราะฉะนั้น Strength นะคะ เขาจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยทีเดียว เขาจะ หลงเสน่ห์คุณดั่งต้องมนตราเลยนะคะ ไม่สามารถไปไหนได้เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลกันแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันยังไงหัวใจเขาจะอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ เขาจะโฟกัสมาหาคุณที่คนเดียว แล้วเขาจะแน่วแน่ต่อคุณเพียงผู้เดียว หัวใจเขาจะยกให้คุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น คนที่มีความเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่ มีความอีโก้ มีความ proud ยังไงก็แล้วแต่ เวลาที่อยู่ใกล้คุณแล้วก็เขาจะต้องเป็นคนที่ อ่อนโยน โรแมนติก แล้วก็อ่อนหวานมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ยอมให้คุณทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ให้คุณต้อง รู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึก หวาดระแวงอะไรในตัวเขาเลย เขาอยากจะเป็นสิงโตน้อย อยากจะเป็นซูเปอร์แมน คอยดูแลและคอย take care คุณได้ในคนคนเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะหยุดหัวใจอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ ไม่ไปไหนเลยจริงๆ แล้วก็จะเทหัวใจให้คุณมากๆ นั่นคือคนที่เขาจะมาเป็นคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสของคุณนะคะ เขาจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกดั่งต้องมนตรานะคะ The Star คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเขาก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้น คุณอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสกับความรู้สึกความสัมพันธ์แบบนี้มาก่อน แต่เขาจะสามารถทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี่แหละ เขานี่แหละที่เป็นคนที่ใช่ คนที่มั่นคงกับคุณ และคนที่เป็นที่เข้ามาชัดเจน สามารถ support แล้วก็ดูแลคุณได้ทุกอย่างนะคะ 10 ดาบนะคะ เขาอาจจะมีอดีตที่เศร้ามากๆ หรืออดีตที่เจ็บปวดมากๆ จนทำให้เขาจะดูความสัมพันธ์ครั้งต่อไปค่อยเป็นค่อยไปนะคะ step by step เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเจ็บปวดอะไรก็ตามแต่ เขารู้ว่า เราไม่สามารถที่จะ control หรือว่าจะทำไม่ให้เจ็บปวดได้ แต่เราสามารถที่จะ ประคองหรือเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์ถ้าจะให้ดีจะต้องทำยังไง เพราะเขาไม่อยากเจ็บไม่อยากเสียใจ หรือว่าจบนิ่งเหมือนอดีตที่เขา เป็นที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีอดีตที่ผ่านมาที่เสียใจเจ็บปวดอยู่แล้ว เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าร้องไห้อะไรเลยนะคะ เพราะเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกความมั่นคง เขานี่แหละจะมาจบ เขาจะมาจบความรู้สึกนั้นออกไปจากหัวใจคุณ เพราะเขาจะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณ ถ้าคุณไม่เคยได้รับความรู้สึกที่มั่นคงที่ชัดเจนเลย เขาจะมาให้ความมั่นคงมาชัดเจนกับคุณ และถึงแม้มันจะนิ่งๆช้าๆค่อยเป็นค่อยไป แต่มันมีความมั่นคงในอนาคตมากๆนะคะ คนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงมุ่งมั่นแน่วแน่นะคะ แล้วก็โฟกัสที่คุณคนเดียวตรงมาแล้วก็ตรงไป ขยันทำงาน ขยัน สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพื่อที่จะเก็บเงินและเพื่อที่จะแต่งงานกับคนที่เขารักอย่างแน่นอนจริงๆเลยนะคะ Energy ไพ่สวยงามมากๆนะคะ มาแล้ว <laughs> 3ใบออกมาแล้วแบบไม่คาดคิดนะคะ ออกมาเองก็จะเป็น King of Swords นะคะ เป็นราชาดาบผู้ซึ่งเป็นธาตุลมนะคะ มีความมีเหตุผลมากๆเลย เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง พูดจริงทำจริง แล้วก็ชัดเจนมากๆ มีเหตุผลมากๆ ตัดคือตัดจบก็คือจบ อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความรักเจ็บปวดที่เศร้ามากๆ เสียใจมากๆนะคะ แล้วก็เขามีความฉลาดเฉลียว เป็นคนที่ friendly หน้าตาดี หล่อสูงนะคะ smart ฉลาดมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปยังไง และเขาต้องการที่จะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีแต่คุณกับเขาเท่านั้น ไม่มีใครเข้ามา บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวอย่างแน่นอน Lover นะคะ บุพเพสันนิวาสจริงๆค่ะ เพราะว่า Lover ค่ะ เป็น Destiny จริงๆ ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันเป็นเนื้อคู่คู่แท้เป็นรักแท้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ ดั่งต้องมนตรา นะคะ ใดๆมาขวางกั้นเลยทีเดียว อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณในอดีตชาติที่กลับมาเจอกันในชาตินี้ก็ได้ ซึ่งดังนั้น มันเหมือนกับมีความผูกพันกันมากๆ มีความผูกพันจากอดีตที่ผ่านมานะคะ มี passion บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่า มาเติมเต็มซึ่งกันและกันมากๆจริงๆ แล้วก็วันเวลาเท่านั้นค่ะ The Wheel of Fortune จะดึงให้คุณกับเขาได้โคจรมาพบกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน วันเวลา แรงดึงดูดพลังงานที่คุณเรียกร้องนะคะ หมุนไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ สิ่งที่ใช่วันแล้วก็เวลาที่ใช่จะโคจรเข้ามาหากัน ความรู้สึกที่คุณเรียกร้องนะคะ รักแท้ คู่แท้ คู่ที่เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ โชคชะตาจะนำพาให้คุณได้มาพบกัน โลกของเราหมุนไปเรื่อยๆ วันเวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆ เราไม่รู้หรอกว่าวันนั้นเวลานั้นจะเป็นวันไหนของโลกใบนี้ ของช่วงเวลาจังหวะชีวิตของคนของทุกๆคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้มันเป็นไปตามกาลเวลา กาลเวลาเราไม่สามารถที่จะ control เราได้ control ได้ ควบคุมได้ ไม่มีทาง เพราะฉะนั้น เราต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา แล้วโชคชะตาจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสของคุณจริงๆที่คุณจะได้มาเจอ เพราะฉะนั้นคุณจะตกหลุมรักกันดั่งต้องมนตรา คุ้นเคยมากๆ เหมือนเคยสัมผัส แล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆนะคะ รู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจกัน เข้ากันได้ดีทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะมีความแตกต่างอะไรก็ตามนะคะ แต่คุณจะมีความเหมือนกัน และรู้สึกคุ้นเคย รู้สึกเป็นที่ใช่ของกันและกันมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นอยู่ไกลแค่ไหนก็นำพามาเจอกันจริงๆนะคะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มเติมนะคะ คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาส เด็กถือเหรียญนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกของโอกาสนะคะ โอกาสใหม่ๆเลยที่จะมาถึงนะคะ คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสของคุณอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณออกไป แต่จะมีความเหมือน ไม่ว่าจะเหมือนด้วยทางจิตวิญญาณหรือว่าเหมือนด้วยความรู้สึกว่าคุ้นเคยกันมานานแสนนาน เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือน ดั่งมนตราเลยทีเดียว มันจะเป็นโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่จะได้ เดินหน้าไปสู่คู่รักกันแบบ เท่าเทียมกันแล้วก็ชัดเจนซึ่งกันและกัน Devil เขาจะหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ เขาจะมี passion กับคุณมากๆ เขาจะมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นเลย ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน มันจะมีความผูกพัน มันจะเป็นโซ่ที่คล้องกันอยู่ตรงนี้ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย แม้ว่าคุณอยู่ไกลกันอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาก็ยังคงมี passion ต่อคุณ แล้วก็จะเสน่หาคุณ แล้วก็โหยหาคุณแต่เพียงผู้เดียว Strength นะคะ ออกมาบอกแล้ว และก็เป็น Lover ด้วยนะคะ เป็นคู่แท้บุพเพสันนิวาสของคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามา เขาจะเข้ามาเชื่อมโยงหัวใจระหว่างคุณกับเขาให้มั่นคง ให้รู้สึกว่ามีความมั่นคงภายในจิตใจสูงมากๆ มา ทำให้พลังใจของคุณรู้สึกว่าเข้มแข็งขึ้น แข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนะคะ จากที่คุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้ว อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน และเขาคนนี้จะยิ่งมา support และจะมาเติมเต็มหัวใจของคุณให้มากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะใครก็ตามที่ทำให้เราเสียใจด้อยค่าเป็นตัวที่เล็กๆมากๆเลย มันจะไม่ใช่แน่นอน มันจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดี แต่ใครคนนั้นที่เข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า proud มากๆเลย หัวใจพองโต รู้สึกตัวใหญ่นะคะ รู้สึก มีความสุขอิ่มเอิบภายในหัวใจ นั่นแหละเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แต่จะต้องเหมือนกันนะคะ คุณก็จะต้องมีความรู้สึกนี้ให้เขาไปด้วย แบ่งปันให้เขาไปด้วย เขาก็จะต้องทำให้คุณ รู้สึกว่า อยู่กับเขาเชื่อมั่นมั่นใจ ปกป้องคุณได้ และเขาก็จะต้องมั่นใจว่าเวลาที่อยู่กับคุณแล้วเขาสามารถเป็นฮีโร่ปกป้องคุณได้ ต่างคนต่าง เหมือนกับว่า ผลักดันนะคะ กำลังใจและความรู้สึกที่มีให้กันยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรักกันยิ่งชอบกัน ยิ่งส่งเสริม ความรู้สึกภายในใจของกันและกันมากยิ่งขึ้นไปนะคะ ยิ่งผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่มีแต่ความสุขความอิ่มเอิบในใจมากๆ นั่นคือคู่แท้แล้วก็คู่บุพเพสันนิวาสนะคะ ที่ให้ได้มาเจอกัน คู่ที่คุณอธิษฐานร้องขออยู่ภายในใจ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วว่าคุณอยากเจอรักแท้ รักที่ประสบความสำเร็จจริงๆ รักที่เป็นอดีตชาติที่เป็นรักแท้ เป็นอีกครึ่งนึงของหัวใจที่มาตามหานะคะ กันจนเจอในชาตินี้ และนี่คือเป็นคนที่คุณร้องขออยู่ภายในใจที่คุณจะได้เจอเขา เป็นดั่งโซ่ เป็นดั่ง ห่วงหัวใจสายใยนะคะ ที่ตัดกันไม่ขาดจากชาติที่แล้ว แล้วก็ได้อธิษฐานนะคะ ได้มาเจอกันในชาตินี้ สุขสมหวังกันในชาตินี้จริงๆนะคะ The Emperor ค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือมากกว่าคุณ10กว่าปีก็ได้ หรือน้อยกว่าคุณ10กว่าปีก็ได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ตรงๆ พูดจริงทำจริงและชัดเจน และเขาจะมองหาความสัมพันธ์แบบ serious นะคะ relationship ด้วย พูดจริงทำจริง และมีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความเป็นผู้นำ เป็นระดับผู้บริหารระดับ CEO ได้ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน เขาพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมเขาต้องประสบความสำเร็จแล้วก็พร้อมมาก่อน แต่ถึงเขาจะไม่มีมากเท่าไหร่ แต่เขาพร้อมแต่งงานแล้ว เขาก็จะสามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างมา support และมาดูใจให้มาให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสของคุณ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเขา เป็นนักธุรกิจชาญฉลาด แล้วก็เก่งมากๆจริงๆนะคะ เป็นคนที่ต่างจากออกไปก็ได้ทางไกลนะคะ เป็นคนที่มีความเหมือนกันแต่มีความแตกต่างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะแตกต่างด้วยเรื่องของทางไกล อายุนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่จะมีความเหมือนกันแล้วก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ เป็นเหมือนกับความคุ้นเคย ความรู้สึกเก่าๆนะคะ The World อย่างที่บอกค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ อาจจะ เนื้อคู่ รักแท้ คู่แท้ บุพเพสันนิวาสอาจจะเป็นคนที่ type แตกต่างจากคุณออกไปนะคะ แต่มีความเหมือนกันทางด้านจิตวิญญาณก็คือ lover เป็นเนื้อคู่จริงๆ โชคชะตานำพาจริงๆ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอยู่ไกลแค่ไหน โลกได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวัน The Wheel of Fortune สิ่งนั้นจะเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลง อนาคตคุณได้แต่งงานกับเขาแล้ว คุณจะได้โยกย้ายไปอยู่ประเทศของเขา หรือเขาจะต้อง move มาประเทศของคุณ เพราะฉะนั้น นี่คือชะตาฟ้าลิขิตให้ได้เจอคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม และมีความเก่ง มีความสามารถอดทนขยัน มีความนิ่ง แต่มีความชัดเจน มั่นคงภายในจิตใจ เขาจะแสดงให้คุณรู้ทั้งการกระทำคำพูด แล้วก็ระยะเวลา มันจะมีช่วงระยะเวลาในการพิสูจน์กันด้วยนะคะ ต่างชาติอย่าลืมว่าเขามีทริคในการลองใจเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลองใจในเรื่องของ คำพูด การกระทำ ระยะเวลา หรือว่าอะไรก็ตาม มันจะมีช่วงเวลาที่ take time กัน พิสูจน์ใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้ติดต่อกันออนไลน์ก่อนก็ได้ แล้วก็ได้มาเดทกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเดทครั้งแรกเป็นการตกหลุมรักซึ่งกันและกัน แล้วก็มี passion ของการเสน่หานะคะ เหมือนกับว่าเป็นรักแรกพบเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามแต่ค่อยเป็นค่อยไป เราตกหลุมรักเขาแล้ว เขาตกหลุมรักเราแล้ว เราก็ต้องใช้ความเป็นจริงนะคะ สัมผัสด้วยความรู้สึกของเราว่ามันใช่จริงๆไหมนะคะ เราตกหลุมรักไปแล้ว มันจะต้องมีเรื่องของการพิสูจน์ใจความจริงในเรื่องของ การใช้ชีวิตจริงๆ แล้วเขาก็อยากเห็นตัวตนของคุณจริงๆ เพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ ว่าเราสามารถปรับ เราสามารถมาอยู่กันได้หรือเปล่า เราสามารถสร้าง หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กันได้จริงๆไหมนะคะ หรือว่ามันเป็นแค่ความหลงครั้งแรกเท่านั้นเองนะคะ เป็นความรู้สึกแค่ชั่วคราว หรือเป็นความสุขที่แท้จริง ที่เราตามหามานานแสนนานเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการ ใช้เวลากันอย่างแน่นอน สองไม้เท้านะคะ ไม่ว่าการรอคอยครั้งนี้จะเป็นยังไง เขาคนนั้นจะอยู่ไกลแค่ไหน คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคุณ เขาก็จะมองตรงมายังจุดหมายและเป้าหมายของเขา เพราะว่าเขาอยากเจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสเดทินี่ของเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คนทางไกล คนที่มีความหนักแน่น เชื่อมั่นว่ารักแท้คู่แท้มีจริง เขาจะตามหาคุณ และคุณก็จะได้เจอกัน เมื่อไหร่ที่พลังงานภายในใจนะคะ แรงดึงดูด แห่งจักรวาลนะคะ ได้สื่อถึงเขา และเขาได้รับรู้ความรู้สึกถึงคุณ เขาและคุณจะได้เจอกันในวันที่ใช่ และก็เวลาที่ใช่นะคะ นั่นคือ โชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกัน เป็นคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาส ของคุณและของกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card ว่าอยากจะบอกพลังงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ Intuition นะคะ Inspiration นะคะ Forgiveness นะคะ Acceptance นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Bravery นะคะ คุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อภัยแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็ตอนนี้ทุกๆวินาที มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถที่จะหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ การรับรู้และความกล้าหาญที่เราจะดำรงอยู่ในชีวิตนี้ ที่เราจะดำรงอยู่ในปัจจัยของ ความรู้สึกแล้วก็ความเป็นอยู่ของเราณปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันจะมีการเรียนรู้ มันจะมีการให้อภัย มีการโกรธ ต้องมี passion อยู่เสมอนะคะ จิตใจของเราความกล้าหาญ การเรียนรู้ การให้อภัย การรับรู้ การพัฒนาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่อยู่ ในใจของเรา ในตัวตนของเรา เราพัฒนาตัวตน เราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก่อน แล้วเราจะได้เจอสิ่งที่ดีที่สุด ในอนาคตนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะว่า คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสของคุณ คุณจะได้เจอกันในช่วงเดือนไหนนะคะ เลข2นะคะทุกคนเลข2นะ เลข2นะคะ <laughs> ก็นะอีก2วันมันจะเร็วไปไหมนะคะ2วัน2สัปดาห์2เดือน2ปีนะคะก็ขึ้นอยู่กับ timing ของแต่ละคนของแต่ละ ชีวิตของคนเราเพราะฉะนั้นปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ใช้เวลา step by step ไม่ต้องรีบยิ่งเราไม่เคยรู้จักพื้นเพของเขามาก่อนเราจะต้องใช้เวลา กับตัวเองด้วยแล้วก็ให้เวลากับเขาด้วยค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีเขาจะเป็นคนที่ดำเนินนะคะความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีและให้คุณได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างความเคลื่อนไหวของเขาเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานส่วนหนึ่งขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในทุกๆเรื่องเลยจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะขอบคุณมากๆจากใจนะคะไปแล้วนะสวัสดีค่ะ